ของของร้อยห้าเนาะ
ร้อยห้าคันนี้ คันนี้นะ
ร้อยห้านี่มันคือเหลือสภาพนี่ช่างเด่น
เอ่อตัวนี้มามาบิ้วใหม่ทั้งหมดครับเช็คทั้งหมดตั้งแต่รอยรั่วทุกจุดครับแล้วก็พวกบูชช่วงล่างต่างๆต้องได้เห็นกลับคืนใหม่ทั้งหมดครับ
โอ้ยมันทั้งคันเลยเด้นี่ช่างเด่นนี่
คันนี้นะโหดนะครับคันนี้นะ
งบประมาณเท่าไหร่นี่ฮะ
แม้แต่ตัวนี้นะต้องได้เจาะออกแล้วก็วางใหม่เลย
อืมพี่ครับพี่น้องครับ
เออ
คือบ่มีมันเขาบ่ได้ใส่จาระบีมาบ่ฮะ
มันแตกครับ มันมันแตกมันมันมันกินบูทตัวที่เข้าไปข้างในแล้วมันกินเลยมาถึงเสื้อข้างนอก
ที่เกิดปัญหาอันนี้ พวกแท็กแบะแม่นบ่
แท็กแบะครับคือ
เก้าห้าก็แม่น
แม่นครับคือเอาเข้ามารับประกันได้ว่าแท็กในตรงแน่นอนแล้วก็ใช้ได้ยาวเป็นถึงปีสองปีเลยแหละ
อืม กะกะมันมันสิเป็นระบบเก่ามันเลยแม่นบ่ช่างเด่น
เป็นระบบเก่าผมผมผมจะเป็นระบบเก่าครับ
บะ บางบางคนก็เฮ็ดง่ายๆแบบเฮ็ดให้มันตายเสื่อมตายไปเลยก็มีเดะ
มันก็ได้อยู่ครับ
แต่ว่ามันหั้นบ่แม่นระบบมันเนาะ
มันบ่แม่นระบบมันมันจะมีปัญหาหนึ่งถ้าถ้าคิดว่าเหตุเสื่อมตายแล้วเฮาบ่คิดที่จะขายรถออก
อืม ครับ
มันก็ได้แต่ถ้าเฮาขายรถออกเขาเห็นปุ๊บราคามันจะลดลงมาในส่วนส่วนในในในส่วนตัวนั้นเลย
อืม โอ้ เพราะว่าระบบมันหายไปแล้ว
แม่นครับ บางคนบอกว่ามันแวะมัน ตีตะขาบมันรุดลุเชื่อมตายเชื่อมตายก็มีแต่ผมบ่บ่อยากแนะนำดอกสู้ระบบเก่ามันบ่ได้
พี่น้องครับถ้าติดตามครับคันนี้ครับ
เออ
คูโบต้า DC ร้อยห้าครับ มันสีออกมาสวยงามสีพวกสีพวกหยังเฮ็ดใหม่หมดเลยแม่นบ่นี่
คันนี้ก็เฮ็ดเรื่อยๆ เก็บใหม่ทั้งหมดเลยครับทั้งสีตัวนี้กับพื้นสกรูหนึ่งสองกับปูเป็นสเตนเลสทั้งหมดเก็บรอยเชื่อมทั้งหมดเนี่ยนี่เสริมความแข็ง
อืม คันคันนี้ตกลงราคากันแล้วบ่
เอ่อคันนี้เนี่ยประเมินไว้อยู่ที่สองแสนสองแสนห้า
สองแสนห้าแต่ว่าเป็นเป็นรถเพิ่น
เป็นเป็น
เออ
รถขึ้นก็คือว่าประประเมินไว้นะเพราะว่าจะจะทางทางอู่จะจะบ่รับตีประเมินว่า
อืม ครับ คร่าวๆเนาะ
เบ็ดเซ็ตเก็บคันนี้สองแสนห้าจบทางทางอู่จะบ่เห็นอย่างนั้นก็คือจะคุยเรื่องค่าแรงกัน
ครับ
แล้วก็เรื่องอะไรอะไรนี่จะตามจริงครับว่าเปลี่ยนตัวใดรายการตัวใดเนี่ยจะจะเป็นแบบนั้นกว่าเพราะว่า
อืม ครับ
เวลาเฮา ทางอู่นี่สิคำนึงถึง ส่วนหนึ่งก็คือว่าเวลาที่เฮารับเหมางานไปแบบแบบว่าคันนี้ผมเหมาสองแสนห้านะ
ครับ อืม
จบ จบทุกอย่างแต่ทีนี้น่ะ คนเนาะเงินสองแสนห้าก็ต้องคำนึงนะเพราะว่าอะไรเทียบกันหลายเอ้ยเขาสิใส่ของเกียรติใดให้เฮาวะ
ครับ แม่น เออ
เออแล้วแล้วเขาใส่ครบอยู่บ่ในจำนวนเงินสองแสนห้า
บัดเทื่อนี้เราก็เลยตัดปัญหาเราเรามาคิดค่าแรงแยกออกไปเนาะ
ติดค่าแรงแล้วก็มาอะไรตามจริงว่าเอ่ออะไรตัวนี้เนี่ยแบบแบบมันได้เปิดฝาแบบในน้ำน้ำเข้าเครื่องเนาะเปิดฝาเปลี่ยนพวกอ่อยพวกอย่างมันอ่าผมก็บอกว่าจะเอาของแท้ของเทียบ
บัดเทื่อนี้อืม อะไรตามจริง ครับ อืม
มันคือราคากับมันคุยกันได้เนาะว่าของนี่จะเกรดใดแบบในส่วนที่มันสำคัญ
ครับ
มันก็สามารถเซฟต่างๆมันสามารถคุยกันเรื่องราคาได้หลายรอบ
ให้ <clears throat> ค่าค่าอะไรนี่ก็คือว่าให้ลูกค้าเพิ่นตัดสินใจเอาเองว่าสิเอาของแท้รึของเทียมเนาะ
แม่นครับหรือบ่เจ้ามีบ่อนที่มันถูกกว่าผมหรือมีคุณภาพที่ว่าคิดว่าเออมันดีกว่าเรื่องอย่างก็คือลูกค้าเนี่ยสามารถเอาอะไรมาให้ผมก็ได้
เออ โอ้เอามาได้ซื้อมาเลย
ซื้อมาเลยผมก็รับเห็ดแค่นี้เห็ดรับเห็ดสีเห็ดปะผุส่วน
อา เราก็เฮ็ดแต่ค่าแรงเรา อืม
ต่างไป
ครับ
เอาแบบนี้มันตั้งสบายใจทั้งสองฝ่าย
มันจั่งบ่ อั่น
เพราะว่าเน้นเน้นความสบายใจทั้งสองฝ่ายเด้
บ่ขาดทุน <laughs> ครับ
มันจังบ่ได้หวาดระแวงกันว่า
เออ
เออ เขาสิเฮ็ดเต็มที่อยู่บ่ผมผม
โอ๊ยจักเอาอิหยังมาใส่เราติ
ผมจะคำนึงถึงในในส่วนนี้สำคัญที่สุดกับกับลูกค้า
อืม ครับ
ครับ
คือว่าอันนี้สิมีโครงการเอารถแล้วก็มาเฮ็ดขาย เฮ็ดใหม่ทั้งคันเลยนะ
การเดี๋ยวนี้ก็มีกับในความคิดนะมีนะในในอนาคตข้างหน้าบ่แน่
อืม
แต่ก็เจ้เพิ่นว่าเพิ่นจะเฮ็ดอยู่แต่ทั้งนี้นะเพราะว่ามันก็ยังขาดอ่าตัวในในส่วนช่างที่
อืม แม่น ๆ
มันบ่มีความเข้าใจในในพวกนี้เท่าใดแต่ถามว่าเฮ็ดได้บ่มันก็เฮ็ดได้
ครับ
แต่ทีนี้น่ะ
ยัง
ช่างที่เรารับเข้ามาน่ะเขาเขายังขาดตัวนี้อยู่
ยังบ่พร้อมเนาะ
ยังบ่พร้อม
ยังบ่พร้อมเรื่องช่างเนาะ
ครับ ถ้าถ้าพร้อมแล้วปุ๊บเนี่ยก็คือจะปีหน้าเนี่ยอาจบ่แน่
อาจสิ อันนี้จอดเรียงขายสาบลาบอยู่ผู้ใดอยากได้รถมาเบิ่งอยู่นี่
ครับ บ่ดอก บ่เลี้ยงปานเพิ่น
<laughs>
เออ
นี่ครับ คลิปนี้ก็ เอ้า จบแค่นี้ก็แล้วกันครับเดี๋ยวถ้าติดตาม
ครับผม ครับ
ว่าสิออกมาสภาพสวยงามส่ำใดครับ
ครับลองติดตามเบิ่งครับ
เออ
อยู่นี่บ่แม่นแต่เฮ็ดรถเกี่ยวนะรถไถก็ปรับเป็นปรับ
เฮ็ดให้ใหม่ได้คือกัน
เฮ็ดเฮ็ดใหม่นะเบิ่งเด้อครับเบิ่งทางหลังเลยนะสร้างกำลังเฮ็ด
เดี๋ยวเอาเอาไปคลิปคลิปหน้าเนาะ
เอาไว้อีกคลิปนึงนะอ่าคลิปหน้าก็ได้
เดี๋ยวคลิปนี้ยาวแล้ว
อ่ายาวแล้ว